สวัสดีค่ะนักเรียน คุณครูนะคะ วันนี้มีเรื่องที่จะนำเสนอให้กับนักเรียนนะคะ เป็นเรื่องใหม่ เรื่องนี้เราเรียกว่ารูปร่างรูปทรงค่ะ รูปร่างรูปทรงเนี่ยเป็นหนึ่งในทัศนธาตุนะคะ ในรายวิชาทัศนศิลป์ กลุ่มสาระศิลปะ ชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ ในหน่วยที่หนึ่ง ที่ชื่อว่าพื้นฐานทางทัศนศิลป์นะคะ เรามาเรียนรู้รู้ในเรื่องของรูปร่างกันก่อนนะคะ ลักษณะของรูปร่างตามธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะคะ เป็นมีลักษณะอย่างไร ขอเชิญพบกันค่ะ รูปร่างหมายถึงเส้นรอบนอกทางกายภาพของวัตถุ สิ่งของเครื่องใช้ คนสัตว์และพืช ซึ่งมีลักษณะเป็นสองมิติ มีความกว้างและความยาวนะคะ เพราะฉะนั้นรูปร่างคือเส้นรอบนอกทางกายภาพนะคะ ก็คือเส้นรอบนอกของคนสัตว์สิ่งของต่างๆพวกนี้นะคะ เรามาทำความรู้จักรูปร่างธรรมชาติกันนะคะ รูปร่างธรรมชาติหมายถึงรูปร่างที่ถ่ายทอดแบบมาจากธรรมชาติที่พบเห็นโดยทั่วไป เช่นคนสัตว์พืชก้อนหินก้อนเมฆ หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่ารูปร่างที่ได้จากสิ่งมีชีวิตนั่นเองนะคะ รูปร่างประเภทที่สองเราเรียกว่ารูปร่างเรขาคณิตนะคะ รูปร่างเรขาคณิตหมายถึงรูปร่างที่มนุษย์สร้างขึ้นโดยมีโครงสร้างที่แน่นอน ได้แก่รูปร่างวงกลม สามเหลี่ยม สี่เหลี่ยม ห้าเหลี่ยมนะคะ ซึ่งต่อไปเราก็จะมีตัวอย่างให้นักเรียนดูด้วยค่ะ ต่อไปเป็นรูปร่างแบบที่สามนะคะ เราเรียกว่ารูปร่างอิสระค่ะ รูปร่างอิสระหมายถึงรูปร่างที่เกิดขึ้นตามความต้องการของผู้สร้างสรรค์ ให้ความรู้สึกที่เป็นอิสระเสรี ไม่มีโครงสร้างที่แน่นอนตายตัว เป็นไปตามอิทธิพลของสิ่งแวดล้อมนะคะ อย่างเช่นหยดน้ำ เมฆ เปลวไฟ ควันไฟนะคะ ต่อไปเรามาเรียนรู้เรื่องรูปร่างแต่ละประเภทกันนะคะ ประเภทแรกรูปร่างตามธรรมชาติ รูปร่างธรรมชาตินะคะ มาดูค่ะ มีอะไรบ้าง ตัวอย่างเช่น ใบไม้นะคะ เชอรี่ มะม่วง แครอท ฟักทอง กวาง ขนนก ผีเสื้อ รูปร่างเหล่านี้เป็นรูปร่างธรรมชาตินะคะ ยังมีอีกค่ะ นี่คือตัวอย่างของรูปร่างที่เป็นสัตว์ทะเลนะคะ มีปลาต่างชนิดต่างๆ หมึกนะคะ ม้าน้ำ ซึ่งรูปร่างก็คือเส้นขอบรอบนอกนั่นเองนะคะ เราจะไม่มีรายละเอียดด้านในนะคะ อ่า ต่อไปค่ะ แบบที่สองที่เราเรียกว่ารูปร่างเรขาคณิต เรามาดูตัวอย่างกันนะคะ ตัวอย่างของรูปร่างเรขาคณิตค่ะ มีสี่เหลี่ยมมุมฉากค่ะ รูปสามเหลี่ยม รูปวงกลม ห้าเหลี่ยม รูปแปดเหลี่ยม รูปร่างเรขาคณิตเหล่านี้นะคะ อ่า นักเรียนจะใช้บ่อยนะคะ นักเรียนจะรู้จัก มีค่ะ ตัวอย่างเช่น สี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะ ครึ่งวงกลม สี่เหลี่ยมคางหมู หัวใจนะคะ ต่อไปเป็นประเภทที่สามค่ะ ประเภทที่สามเราเรียกว่า รูปร่างอิสระ รูปร่างอิสระหมายถึงรูปร่างที่เกิดขึ้นตามความต้องการของผู้สร้างสรรค์ ซึ่งให้ความเป็นอิสระเสรีนะคะ อย่างเช่น หยดน้ำ เมฆ เปลวไฟ ควัน ดูตัวอย่างนะคะ ข้างบนค่ะเป็นบึงน้ำ นักเรียนจะสังเกตว่าบึงน้ำแต่ละที่รูปร่างก็ไม่เหมือนกันนะคะ ภูเขา เปลวไฟ หยดน้ำ ตัวอย่างเช่นหยดน้ำ ถ้าอยู่ในใบบอน มันก็จะกลิ้งเป็นวงกลม ถ้าเป็นหยดน้ำที่หล่นลงมา มันก็จะเป็นลักษณะเหมือนวงกลม แล้วก็เป็นแหลมๆ ใช่ไหมคะ เป็นหยดน้ำลงมา น้ำอยู่ในแต่ละที่รูปแบบของน้ำก็จะไม่ตายตัวใช่ไหมคะ สายฟ้านี่คือตัวอย่างนะคะ ต่อไปค่ะ ขอให้นักเรียนมาทำใบงานไปพร้อมๆกันนะคะ สำหรับเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ต่อมาจากเรื่องเส้น ในเรื่องเส้นเราจะมีใบงานให้นักเรียนทำสองใบใช่ไหมคะ แล้วก็ใบงานชิ้นนี้จะเป็นใบงานที่สามนะคะ เรามีเรื่องรูปร่างให้นักเรียนทำสามใบงานนะคะ ในหัวข้อ สามจุดหนึ่ง ค่ะ ให้นักเรียนวาดรูปร่างธรรมชาติมาทั้งหมด ห้าภาพนะคะ อย่าลืม อย่าลืมเลยนะคะ นักเรียนจะต้องเขียนชื่อของรูปร่างมาให้คุณครูด้วยนะคะ แล้วก็ทำให้เต็มหน้ากระดาษนะคะ เราไม่เอานะที่วาดเล็กๆไม่เอานะคะ เราทำให้เต็มที่ตั้งใจทำงาน ใบงานที่ สามจุดสอง ค่ะ ให้นักเรียนวาดรูปร่างเรขาคณิตมาจำนวน ห้า ภาพค่ะ เหมือนกันนะคะ ทำให้เต็มหน้าด้วย แล้วก็เขียนชื่อมาด้วยว่าเป็นรูปร่างอะไรนะคะ ต่อไปใบงานอันที่สามค่ะ ให้นักเรียนวาดรูปร่างอิสระมาห้าภาพนะคะ อย่าลืมเขียนชื่อรูปร่างมาด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูก็อธิบายเรื่องรูปร่างมาให้นักเรียนได้รู้จัก แล้วก็ให้นักเรียนทำออกมาวาดภาพรูปร่างในแต่ละแบบ สาม แบบนะคะ ในใบงานที่ สามจุดหนึ่ง สามจุดสอง และ สามจุดสาม นะคะ หวังว่านักเรียนคงจะทำงานอย่างมีความสุขนะคะ แล้วพบกันใหม่ในรอบต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ